ตามคลองดึงแล้ว
<laughs>
ไปหายตามชูเดะแล้ว
อ่ะมาแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้มา เช่นเคยครับ มาดูน้องใหม่ครับ น้องใหม่ลอกคลองปูนนะครับผม ขับโดย จันชูครับ control โดยจันชู กระบี่มือหนึ่งครับ กระบี่มือหนึ่งของโทหนึ่ง สะอาดสะอ้านเลย คือทำแบบสะอาดสะอ้านเลยครับนี่ ดูแบบสะอาดหูสะอาดตาไปเลยครับ จาก คลองที่เคยรกๆนะครับ เคยรกแล้วก็หญ้าเยอะ อ่า พอเจอ มาเจอฝีมืออาจารย์ชูเป็นไงบ้าง สะอาดไหมล่ะครับ คลองปูนเราทำเร็วไม่ได้ครับทำเร็วเดี๋ยว ปูนมันเก่ามานานแล้วเดี๋ยวมันจะแตก ต้องค่อยๆไปครับ ค่อยๆดันค่อยๆปัด อะไรอ่ะ ฮะ อะไรเห็นอะไร เห็นปลาไหลหรือเปล่า ไม่เห็นตัวมันหรอก <laughs> สงสัยจะเห็นปลาไหล ไม่เห็นหรอก อ๋อ <laughs> ไปเลย <laughs> เห็นปลาไหลครับ ปลาไหลกับน้ำใหม่เนาะมันหากิน หากินกับน้ำใหม่ วันนี้คุมงานโดยเหลานะครับ อ่าปูนแตกก็วะ อ๋อ เออเราทำแรงไม่ได้ทำแรงปุ๊บปูนมันจะแตกแบบนี้แหละครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ปะฮะ มีมีมีถุงอยู่กับโมไซค์นั่นแหละ จับมาจับมาเออนั่นน่ะ ไปเอาถุงอยู่กับโมไซค์อ่ะ โอ้ เห็นปลาไหลแล้วครับ นี่ โอ้ย อ้าวอ้าวอ้าว ได้เราได้แค่นี้สักสี่ห้าตัวก็ ถือว่าสุดยอดแล้ว อ่า อ่า เดี๋ยวจะเอาไปเอาไปเอง ไม่มีใครกินเดี๋ยวจะกินเอง เดี๋ยวจันฮะ
ไม่อยากจับ
เย้อยากจับยังไงเนาะอ่ะ เราได้แล้วหนึ่งตัวครับ ปลาไหล
อยากเจอ
ฮะ
ชัยใช่ไหมนั่นไง
อ่าหัวหน้าชัย พอดีหัวหน้าเขามาสั่งงานครับ หัวเว้ยไปใจวิ่งให้ ไปใจวิ่งให้โยเนียดตู้เนียดเนียด เนียดตู้น้องท้อง รถกระโบย กโลกโลเอาไปโจลเลยกันตุยเวียนะไปใจ เออเนาะ
พี่ดื้อ นี่มาตรุมีอีสราแต่มาพูดทักพ่อเหรอ
หน่วย
อ๋อ
<laughs>
โอ้ เก่งครับ เคยจ้วงให้มันจ้วงอยู่
แล้วจูตะกิกิลดัดได
นี่เนาะ ก็เฟิร์นซ่อนตัวนา
ก็ เวียเธอกามันสะอาดนู้
ใช่ใช่ใช่ก็ไม่ได้ว่าหรอกก็เด้งทาม เจ้าเนาะ ก็แต่เวียบ้านฮูนสันก็เจียแล้ว
ก็มาน้องมาน้องปอคุณเองก็รถมาโขยมันเวียนไล่ตุติงรถติงอะไรท่านแม่งเนาะ
ไอ้เวียคือดิขี้ซื้อเวียอย่างนาเตแต่เก็บ
เวียมันบ้านโก้อย่างแจนะ
เออนี่
แน่ได้นูกรอมหรือปิงบึบ
ปิงบึ๊บ
อืม
มันเล่นทางไทยอย่างนะแต่เจี๊ยแต่เวีย ติ๊กเวียโฮต่อบ้าน
โอ้ย
ก็ไม่ว่าเขาหรอกกี่บาทปนองเองคือ ก็ฝีมือกี่บาทปนอง
หน่วยมามาพาน้องปอคุณเองเจ๊
การแจเวียก็ต้องละเอียดแต่
ตั้งกระเดิมพาน้องปออย่างนี้อารถหกล้อโคยผังละหมม คิดบาแทนสันตู้เลย เจเลโทเฮาชูกี่หมอกี่กัดอ่ะสมเอากี่โรยปะเจียเอ้ยสายเพลิงสายเพลิงเธอกาเพลินเนอะลูกพี่ <laughs> ชูกี่โรยปะเจียกันละมม มาก็เพลงมือเพลงมันได้เตราเสรนำนอง
จ่าอีแน่ถึงเตี้ยเลยดึงไม้โตก็ตัวมือก็ โนลือคู่อุ่นโต
โอ้สมเอาเนี่ย
เรียงตำไงก็สวิตลง
อันนี้เริ่มดอเหยนะ
ตัวตะกร้าหน่อย
เตนะไอ้กันตรงของอม
อืม ตวงไตร
ตวงไตรซาไตร
ตวงสมทบนั่นมีบ้านแล้ว
หน่วย
คือบ้าน
อ่ะเรามาดูกันต่อครับก็ วันนี้เรามาหาปลาไหลนะครับ ได้แล้ว ปลาไหล เดี๋ยวเราไปเดินหาปลาไหลกันครับ จากคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับ